สวัสดีครับวันนี้มาเปลี่ยนยางครับ เปลี่ยนยางเปลี่ยนยางรถล้อ เปลี่ยนยางในครับยางนอกครับ ช่างร้านช่างยศนะครับบ้านอ่า คำยางนะครับจริงๆ ขอถ่ายลงคลิป YouTube หน่อยเด้อ <laughs> ขออนุญาตหน่อยเด้อ โอเคหาคลิปลง YouTube อยู่ เดินช่างนะครับ ร้อน ช่างยังเจ้า
ช่างวาง
ช่างยังก่อน
ช่างวาง
ช่างหวาน
วาง
วางวางโอเคช่างวางนะครับ ช่างวางร้านช่างยศนะครับบ้านคำยางนะครับ เปลี่ยนยางนอกยางในนะครับลายสิบล้อครับ เอ่อหกร้อย หกร้อยสามสิบนะครับอันนี้ถูกๆนะครับไม่แพงนะครับลายสิบล้อ เบอร์สามร้อยทั้งนอกทั้งในนะครับดูช่างนะครับ ใช้บริการได้นะครับใครอยู่ในเขตนี้ ตำบลดงเหนือครับอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนคร บ้านคำยางร้านช่างยศ หน้าวัดนะครับเยื้องๆโรงเรียนโรงเรียนบ้านคำยางนะครับเรียนประถมบ้านคำยางนะครับ ข้างวัดนะครับตรงข้ามวัดวัดบ้านคำยางนะครับ ตรงคำล้อมันต่ำ
ตรงบ่
อ๋อยกขึ้นอีกโอเค เดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นไม่ได้โอเคได้แล้ว ทางนี้อยากมินจังหน่อยนะ ถึงเธอ ดูวิธีนะครับโอเคนะครับได้ทีแล้ว คิดถึง เหลี่ยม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  ตอนนี้เลี่ยมตาครับเลี่ยมตา กับการเป็นยางนะครับ ช่างฝีมือนะครับ ช่างวางนะครับช่างวางร้านช่างยศนะครับบ้านคำยาง จะแข็งเนาะยางสิบล้อ <laughs> แข็งออกยาง ว่าลมออกบ่
ลมบ่มี
อืม
แข็งครับ
แข็ง แข็งแข็งแข็ง <coughs> มีแนวแง่บ่เราจะแง่ให้ แนวแง่ <coughs> แง่ได้ไหม กูบ่หมุนเกสรออกรถ
บ่มีลมอยู่แล้ว
พอบ่มีลมหมดแล้ว
โอ้ อุปสรรค
ฮะ
คือบ่ลง
มันแข็ง <laughs> แข็ง แข็งมันแข็ง
แข็งประมาณตัดออกมาแล้ว
มันแข็งเนี่ยดูมันหลายปีเด้ถึกแดดถึกลม งัดออกรถแล้ว <coughs> แข็งแข็งแข็ง <coughs> หลายปีมันถึกลมถึกแดดมันแข็ง
บ่เคยงัดจักเทื่อเนาะ
เออ <laughs> บ่ได้งัดถึกเดียวหลายปีอยู่เด้ สี่ห้าปีแล้วมั้งน่ะ ใส่คุมมาแล้ว มาแต่บ้านม่วงมื้อนั้นมาอันหัวอยู่ดอนแดง ขี่ขายไอติมเนาะไอติมไอติมโบราณไอติมแท่ง <coughs> ก็ท่ากาววะ ขอบมันก็ท่ากาวไว้บ่
บ่ บ่ทราบ
มันท่าหยังก่อนเห็นเขาเอาลูบหยัง น้ำมันลูบบ่หยัง ดูนะครับแข็งครับพี่น้องแข็งหนาสิบล้อครับ <laughs> มันบ่งอนบ่ เอาลูกบูมาปาดเราลูกเปียง <laughs> ปาดออกเลย
ที่พัง
ปาดจากยางนะอ๋ออันค่ำบ่
ลงอยู่ลงอยู่
อ๋อ
เจอคอนลงเลย
เออลงเล่นบ่
เจอคอน
เออมันค่ำอ๋อ มันค่ำมันเนาะ อ๋อตัวนี้มันค่ำอยู่ โอ้ เขียนนะเจอขอนลงเลยครับพี่น้อง <laughs> เจอนี่ขอนลงเลยครับ โอเคนะครับคลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ
ฝั่งนี้บอลลงฝั่งนี้
เออ แข็งครับ ลงบ่ละสร้าง ลงบ่ โอเคลงแล้ว ลงไปทาง โอเคนะครับคลิปนี้ต่ออีกคลิปสองนะครับโอเคคลิปนี้ก็ โอเคครับต่อ อี พี สองนะครับสวัสดีครับคุณที่มารับชมนะครับ